สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาทำสุกี้สุใจกันจ้า ขั้นตอนแรกก็ตั้งน้ำก่อนเลย แล้วก็ใส่ผงปรุงรสหรือว่าผงซุปลงไปนะคะ แล้วก็ซีอิ๊วฝาเขียว ปล่อยน้องทิ้งไว้ให้เดือดจ้า แล้วเราก็มาหั่นหมูของเรา อันนี้เป็นหมูสามชั้นสไลด์ค่ะ ก็หั่นน้องให้พอคำนะคะ แล้วเราก็เอาน้องมาหมักจ้า เครื่องปรุงหมักของเราก็ไม่มีอะไรมากจ้ะ ก็มีผงปรุงรสประมาณสองช้อนชาค่ะ แล้วก็น้ำตาลทรายประมาณสองช้อนชาเหมือนกัน น้ำมันหอยนะคะ แล้วก็ไข่หนึ่งฟองจ้า ถ้าใครมีงาขาวก็ใส่งาขาวลงได้นะ เราก็ใส่งาไปด้วยนิดนึง เพื่อความหอมหรือเปล่า <laughs> แล้วก็คลุกเคล้าน้องให้เข้ากันได้เลยจ้า ใครจะไม่หมักก่อนเอาไปทำก็ได้นะคะ แต่ว่าเราว่ามันจะนัวกว่าเนาะ จะได้ไม่ต้องไปปรุงเยอะในหม้อด้วย <laughs> ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์กันนะ อ้อนแล้วนะเนี่ย <laughs> หมักน้องไว้ประมาณสัก ห้าถึงสิบ นาทีจ้า หันกลับมาน้ำซุปเราก็เดือดแล้ว เราก็เอาหมูสามชั้นสไลด์ที่เราหมักไว้ลงไปได้เลยจ้า ค่อยๆนะ ระวังน้ำกระเด็น พอเอาน้องหมูลงไปแล้วอย่าเพิ่งคนนะคะ ปล่อยให้น้องเดือดปุดๆแป๊บนึงก่อนแล้วเราค่อยคนประมาณนี้เลยจ้ะ ไม่ใช่อะไรหรอก กลัวน้องคาว เพราะว่ามันมีทั้งไข่ทั้งหมูไง ก็คนประมาณนี้นะคะ อย่าคนเยอะ แล้วก็ปล่อยให้น้องเดือดอีกสักรอบหนึ่งจ้า ไปดูกันเลย พอหมูเริ่มสุกก็จะประมาณนี้เลยจ้ะ เราก็จะคนคนคน น้ำซุปมันก็จะนัวพอดีเลยนะ เราลองชิมแล้ว เพราะว่าหมูสุก เราก็จะใส่เห็ดเข็มทองลงไป ผักบุ้งวุ้นเส้นนะคะ อันนี้ก็น่าจะเป็นผักที่เหลือจากหมูกระทะวันก่อนนะคะ แอบมีโหระพาด้วยใบหนึ่ง <laughs> ใส่ผักลงไปตามชอบได้เลยจ้า ชอบมากชอบน้อย อันนี้ก็ใส่ขึ้นช่ายลงไป ขึ้นช่ายอันนี้เราปลูกเองนะ เก็บทีละยอดสองยอด <laughs> หลังจากนั้นก็กดๆน้องลงสักหน่อยหนึ่งนะคะ ปล่อยให้น้ำเดือดไปเลย พอรู้สึกว่าผักเริ่มได้ที่แล้วนะคะ เราก็จะใส่ไข่ไปหนึ่งฟองจ้า แล้วเราก็จะทำการเจาะน้องนิดนึงให้น้องแตกเนาะ แต่ว่าจะไม่คนเยอะนะคะ ปล่อยน้องให้เดือดอีกสักแป๊บหนึ่งนะคะ แล้วก็ค่อยคนน้องอีกรอบจ้า มา น้องเริ่มได้ที่แล้วจ้า เดี๋ยวเราจะมาเตรียมจัดเสิร์ฟกันจ้า กินคนเดียว ตอนแรกคิดว่าจะเยอะนะ เพราะว่าใส่ผักลงไปเยอะมาก แต่พอน้องโดนความร้อนน้องก็จะเหลือประมาณนี้ แต่ก็อิ่มนะคะ ผักที่เหลือจากหมูกระทะถ้าไม่เอามาทำสุกี้ก็ไม่รู้จะเอามาทำอะไรแล้วจ้า อันนี้คือเราเองจะเพิ่งไปออกกำลังกายมา ก็เลยอยากจะกินอะไร healthy healthy แต่ไม่รู้ว่าหมูสามชั้นสไลด์มัน healthy หรือเปล่านะ <laughs> แต่ก็นั่นแหละค่ะ อย่างน้อยมันก็มีผักไง ถูกปะ คิดซะว่าน้องเป็นโปรตีนละกันเนาะ หมูสามชั้นแล้วก็คอลลาเจนจ้ะ แล้วก็มีผักด้วยนะ ครบ ครบจ้ะ ก็คือเข้าข้างตัวเองละที่หนึ่งจ้ะ แล้วเมื่อไหร่ฉันจะผอม ส่วนน้ำจิ้มสุกี้ก็อยากจะแอบกระซิบว่าของเหลือจากหมูกระทะเหมือนกันจ้า อยู่ในถ้วยนี้ เหลือจากหมูกระทะทั้งนั้นเลยค่ะ จะทิ้งก็เสียดายเนาะ เอามากินเป็นสุกี้ดีกว่า <laughs> เสร็จแล้วจ้า ขอบคุณเพื่อนๆที่ดูจนจบคลิปนะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย